4 ล้านต่ำๆอันนี้อะไร1.5 ล้านหรอต่อเหลือล้านหนึ่งแล้วกัน12หมดนี่15 ล้านได้ไหม
ประมาณ 15 ล้าน
เออซีเรียส
หมดนี่ 15 ล้านเดี๋ยวอธิบายก่อนว่าทำไมตรงเนี้ยราคา15
ได้
ล้านแล้วก็15 ล้านจริงๆคือต้องบอกก่อนว่าอ่ะนนท์เนี่ยนนท์เป็นเจ้าของร้านชื่อร้านอะไรนะอีกที
KTD แมวอ้วนการ์ดเกมครับ
KTD อันเนี้ยเขาเป็นการ์ดที่ทำเหมือนของแท้มาก
แหมไอ้
เขาหลอกขายมา ฮ่องกงป่ะวันนั้นหลอกขายฮ่องกงไปป่ะ
ใช่ใช่
ตอนไหนนะ
1.2 ล้านครับ
ขาหลอกขายห้องไป1.2 ล้าน
ล้านสอง
ปิดเดี๋ยวปิดบ้านเลยปิดบ้านเลยปิดบ้าน
คอมเมนต์รันดิคอมเมนต์รันดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวกูจริงจังคือเนี้ย Beckett เนี่ยเป็นบริษัทเกรดการ์ดซึ่งเขา certify อยู่แล้วว่าเนี้ยการ์ดแท้อันนี้ก็เป็นอีกบริษัทหนึ่งคือ
เจ้าหนึ่ง
PSA การ์ดแท้มึงดูนี่ Beckett 9.5 เลขตอง 333/500 ซึ่งอันเนี้ยจะมีแค่500ใบในโลกแล้วเสือกเลขสวยซึ่งใบเนี้ยมีคนมา offer นนท์ตอนนั้น3 ล้านใครมา offer คนไทยปะ
คนไทย
คนไทยมา offer 3 ล้านนนท์บอกไม่ขาย
ขาย2 ล้าน
ขาย2 ล้านใช่ตอนนี้นนท์เก็บไว้มีตอนนี้นนท์มีตอง3ลูฟี่ serial หลังแดงนะอันตอง2ตอนนี้ต่ำๆ3-4 ล้านได้อยู่
สี่ล้านกว่าเพิ่มมา
คือจะถามว่าไอ้เหี้ยพวกมึงแม่งพูดมั่วตัวเลขมั่วไอ้สัตว์มั่วจริง
ไม่แก้เลย
มั่วจริงแต่เหี้ยมึงเชื่อป่ะมีคนซื้อคือกูว่าตั้งแต่กูดูร้านตั้งแต่กูมาไทยเลยอะร้านเนี้ยโหดสุดละ
อืม
ร้านเดียวเลยที่กูดู
มึงเพิ่งมา
ร้านเดียวเลย
เพิ่งมาร้านเดียว
แต่มึงดูอ่ะไอ้เหี้ยตรงเนี้ยสำหรับกูนะที่สุดของประเทศไทยละ4 ล้านต่ำๆ4 ล้านต่ำๆ8 ล้าน3 ล้านแชงหน้า3
อ่ะ
ล้าน
ใช่ครับ
11อันนี้อะไร1.5 ล้านหรอ
ใช่ครับ1.5 ล้าน
ต่อเหลือล้านหนึ่งแล้วกัน 12 ล้านอันนี้มันใบ
กลมๆไปก่อน
serial มันใบเท่าไหร่
offer แบบด่วนๆใน eBay ก็ประมาณ600,000 บาทแต่ใบนี้ขายที่2
อันนี้มันทำไม
ล้านเพราะว่ามันเป็นเลข 250
250 ครึ่งของ500 คือต้องเข้าใจก่อนว่าเวลามึงเล่น
500
serial อ่ะมึงต้องเล่นเลขด้วยสมมติคนเล่น
อืม
sport card อย่างเงี้ยมึงเล่นจอแดนอย่างเงี้ยมึงต้องเล่น
อืม อ่า แบบจำเบอร์เขาเบอร์เสื้อเขาอ่า
23 jersey number อ่ะสมมติว่าถ้ามึงจะเอาให้โหดจริงอ่ะวันเกิดลูฟี่ได้ก็อาจจะมีคนเล่นเลขน้อยก็ยิ่งแพง01นี่ชิบหายไววอด
อ่า
500ก็ชิบหายไววอดเหมือนกัน
อ่า
อ่ะ
ก็
ผมขอเลย 30,000
ปิดประตูร้านลงก่อนปิดประตูร้านลงก่อน
ถ้าใครอยากได้การ์ดวันพีชโหดๆนะ high-end หรือจะไม่ต้อง high-end ก็ได้ร้านนี้หาได้หมดเลยแล้วก็พี่เขามีรับเกรดการ์ดด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
รับเกรดการ์ดของ PSA ชื่อร้านอะไรนะพี่
KTD แมวอ้วนการ์ดเกมครับ
KTD นะปิดกี่โมงพี่
ปิดตอนทุ่มหนึ่งครับ
ทุ่มหนึ่งนะเจอกัน อ้ามึงมีกูยืมจะ200กินข้าวปะ
เขาถามแต่พี่15 ล้าน
การ์ดแท้คนเก๊นะฮะร้านนี้